ผู้สูงอายุที่ปัสสาวะบ่อยกลางคืน หลีกเลี่ยงผลไม้ 3 ชนิดนี้ เพราะมันทำให้แย่ลงกว่าที่คิด
สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกบ่อยๆ จนรบกวนการนอนหลับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงเลยครับ เพราะมันอาจจะซ่อนอยู่ในจานผลไม้ของเรานี่เอง มาดูกันนะคะว่าผลไม้ชนิดไหน ที่ผู้สูงอายุควรจะลองเลี่ยงดู เพื่อการนอนหลับที่สนิทและยาวนานขึ้นครับ
เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ พอตกกลางคืนกำลังจะหลับสบายๆเลยเชียว ก็ต้องฝืนตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกปวดปัสสาวะ คือหนึ่งๆเป็นแบบนี้ตั้งหลายครั้ง จนตอนเช้ารู้สึกอ่อนเพลีย ไม่สดชื่นเอาซะเลย ปัญหานี้สร้างความลำบากแล้วก็รบกวนการพักผ่อนของเราไม่น้อยเลยนะครับ
แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ปัญหานี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่านต้องเจอเหมือนกันครับ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ดีเลย แต่ข่าวดีก็คือเราอาจจะมีทางออกที่เรียบง่ายกว่าที่คิด ซ่อนอยู่ในการรับประทานอาหารประจำวันของเรานี่เองครับ ปกติแล้วเราก็เชื่อกันมาตลอดใช่ไหมครับว่า การทานผลไม้มันมีแต่ประโยชน์ดีต่อสุขภาพ แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่า นิสัยที่ดีต่อสุขภาพของเรานี่แหละ อาจจะเป็นสาเหตุที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้เราต้องลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนบ่อยขึ้น ลองมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันนะครับ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ว่าผลไม้ที่เราทานกันทุกวันวันนั้นน่ะ แท้ที่จริงแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาการนอนไม่สนิท ที่เกิดจากการต้องลุกไปปัสสาวะบ่อยๆ ในตอนกลางคืนหรือเปล่า ลองมาทบทวนพฤติกรรมการทานของเราไปพร้อม ๆ กันดูนะครับ เอาละครับ ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า มีผลไม้ 3 กลุ่มหลักๆ ที่ควรจะต้องระมัดระวังในการรับประทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงใกล้ๆ เวลาจะเข้านอนนะครับ เราจะไม่ได้แค่บอกว่าควรเลี่ยงอะไร แต่จะอธิบายถึงเหตุผลง่ายๆ ที่อยู่เบื้องหลังให้ฟังด้วย เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงๆค่ะ กลุ่มแรกเลยนะครับ คือผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง คือโพแทสเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ดีมีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าหากเราได้รับมากเกินไป โดยเฉพาะช่วงเย็นๆ ค่ำๆ เนี่ย ร่างกายก็จะพยายามขับมันออกมาทางปัสสาวะครับ เลยทำให้มีการผลิตน้ำปัสสาวะเพิ่มขึ้น ตัวอย่างที่เห็นกันชัดๆ เลยก็คือ กล้วยแล้วก็แตงโม ซึ่งเป็นของโปรดของหลายๆ ท่านเลยใช่ไหมล่ะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือผลไม้ที่มีรสหวานจัดๆ ครับ แม้ว่าน้ำตาลในผลไม้จะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินะครับ แต่พอเราทานเข้าไปมากเกินไป โดยเฉพาะก่อนนอนเนี่ย มันอาจจะไปกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะของเราได้ ทำให้เรารู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าปกติ ดังนั้นการเลี่ยงผลไม้ที่หวานมากๆ ในช่วงเย็นๆ จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ และกลุ่มสุดท้ายครับ คือผลไม้ที่มีความเป็นกรดสูง หรือมีรสเปรี้ยวนำนั่นเองครับ กรดในผลไม้บางชนิดอาจจะไปสร้างความระคายเคืองให้กับเยื่อบุภายในกระเพาะปัสสาวะของเรา ซึ่งมันค่อนข้างบอบบางนะครับ พอเกิดการระคายเคืองขึ้นมา มันก็จะส่งสัญญาณทำให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะได้ง่ายขึ้น แล้วก็บ่อยขึ้นกว่าปกติครับ
เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ นะครับ สไลด์นี้สรุปให้ดูแบบง่ายๆ เลย
ด้านซ้ายคือกลุ่มผลไม้ที่เราอาจจะต้องเลี่ยงๆหน่อยก่อนนอน ส่วนด้านขวาก็คือตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันต่อในส่วนถัดไปเลยครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าควรจะระวังผลไม้ชนิดไหนบ้าง ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมอง มาดูทางเลือกที่ปลอดภัยกันดีกว่าครับ ยังมีผลไม้ดีๆ อีกหลายชนิดเลยนะครับ ที่สามารถทานได้อย่างสบายใจ โดยที่ไม่ไปรบกวนการนอนหลับของเรา ผลไม้ชนิดแรกที่อยากจะแนะนำมากๆเลยก็คือแอปเปิลครับแอปเปิลนี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เพราะว่ามีกรดน้อย ย่อยง่าย และที่สำคัญก็คือ มีใยอาหารชนิดพิเศษที่เรียกว่าเพคติน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องการย่อยนะครับ แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกสบายท้องอีกด้วย อีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีไม่แพ้กันเลยก็คือ สาลี่ครับ สาลี่เป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำแถมยังย่อยง่าย แล้วก็มีคุณสมบัติที่อ่อนโยนต่อร่างกายมากๆ ไม่ไปกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะเหมือนผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงๆ หรือน้ำตาลเยอะๆ ครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะนำความรู้เหล่านี้ มาสรุปเป็นแผนการที่ทำตามได้ง่าย ๆ เพื่อการนอนหลับที่สนิทและสบายยิ่งขึ้นในทุกๆ คืนครับ นี่คือกฎทอง 3 ข้อที่อยากให้จำเอาไว้เลยนะครับ 1 คือ เลือกให้ฉลาด พยายามเลือกผลไม้ที่อ่อนโยนกับร่างกายเรา อย่างเช่นแอปเปิลหรือสาลี่ 2 คือ ดูเวลา ควรทานผลไม้ส่วนใหญ่ในช่วงกลางวัน หรือช่วงบ่ายๆ แทนที่จะเป็นมื้อดึกนะครับ และ 3 คือ ควบคุมปริมาณ การทานในปริมาณที่พอเหมาะพอดี จะช่วยลดภาระของทั้งระบบย่อยอาหารและกระเพาะปัสสาวะได้มากเลยครับ สรุปก็คือเราไม่จำเป็นต้องเลิกทานผลไม้ไปเลยนะครับ หัวใจสำคัญของมันจริง ๆ ก็คือ การเลือกสิ่งที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม เพียงเท่านี้เองครับ เราก็สามารถมีความสุขกับการทานผลไม้ได้ โดยที่ไม่กระทบกับการนอนหลับอีกต่อไปแล้วครับ สุดท้ายนี้อยากจะให้ลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่ามีอะไรเล็กๆ น้อยๆที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยตั้งแต่คืนนี้ เพื่อให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นกระปรี้กระเปร่าจากการนอนหลับที่เต็มอิ่มอย่างแท้จริงครับ
ปัสสาวะบ่อยกลางคืนจากการดื่มน้ำก่อนนอน ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มน้ำในตอนเย็น
เคยรู้สึกไหมครับว่าการดื่มน้ำตอนกลางคืนเนี่ยบางทีมันก็กลายเป็นเหมือนจอมโจรใจร้าย ที่คอยแอบมาขโมยการนอนหลับแสนสบายของเราไป โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ปัญหานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญนะ แต่มันอาจจะกระทบกับสุขภาพของเราในระยะยาวได้เลย วันนี้เราจะมาหาทางรับมือกับจอมโจรคนนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ค่ำคืนที่ควรจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ กลับต้องสะดุ้งตื่น ลุกไปเข้าห้องน้ำคืนหนึ่ง3-4 รอบ ความรู้สึกงัวเงียเงียที่ต้องเดินในความมืด เท้าเย็นๆ แตกลงบนพื้น แถมยังต้องคอยกังวลว่าจะสะดุดอะไรล้มหรือเปล่า มันบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจเลยใช่ไหมครับ ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยจริง ๆ ครับ แล้วที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ การตื่นกลางดึกบ่อยๆ เนี่ยไม่ได้ทำให้เราแค่อ่อนเพลียอย่างเดียวนะครับ แต่มีข้อมูลที่ชี้ชัดเลยว่ามันเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้มสูงขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการนอนไม่พอแล้วนะ แต่มันยังกระทบไปถึงเรื่องความจำในวันรุ่งขึ้นด้วย นี่เป็นเรื่องของความปลอดภัย และสุขภาพสมองของเราโดยตรงเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ ผมมีข่าวดีมาบอก ปัญหานี้เราจัดการได้ครับ แล้วก็อาจจะง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ากว่า 70% ก็คือเกือบทั้งหมดเลยนะครับ สามารถดีขึ้นได้อย่างชัดเจนเลย แค่เราลองปรับพฤติกรรมการดื่มน้ำของเรานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยาให้วุ่นวายเลยครับ เอาล่ะครับ มาถึงเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้เราได้การนอนหลับสบายๆกลับคืนมา ผมขอเรียกมันง่ายๆว่ากฎทอง 2 ชั่วโมงนะครับ เป็นวิธีที่จำง่ายแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยครับ กฎข้อนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ก็คือพยายามงดดื่มเครื่องดื่มทุกชนิดในปริมาณมากๆ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงก่อนเข้านอน แล้วทำไมต้อง 2 ชั่วโมงล่ะ ก็เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย ไตเราก็จะทำงานช้าลง นึกภาพเหมือนเครื่องกรองน้ำที่ต้องใช้เวลาทำงานมากขึ้นหน่อย การให้เวลาไตสัก 2 ชั่วโมงในการจัดการของเหลวก่อนที่เราจะหลับเนี่ย ก็จะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของเราได้พักผ่อนไปพร้อมๆ กับเรานั่นเองครับ ส่วนวิธีทำก็ง่ายนิดเดียวครับ มีแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นเอง ข้อแรกเลยนะครับ ช่วงเช้าถึงบ่ายเนี่ย ให้เราดื่มน้ำให้เพียงพอเลย เพื่อให้ร่างกายสดชื่นตลอดวัน แล้วก็ข้อ 2 หลังจาก 2 ทุ่มเป็นต้นไป ถ้าหากว่ารู้สึกคอแห้งขึ้นมา ให้เปลี่ยนจากการดื่มเป็นการจิบครับ จิบเพียงเล็กน้อย แค่พอให้ชุ่มคอเท่านั้น ง่ายๆ แค่นี้เอง กระเพาะปัสสาวะของเราก็จะไม่ต้องทำงานหนักตอนกลางคืนแล้วล่ะครับ มีคำเปรียบเทียบคำหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นภาพมากๆ เลยนะครับ เขาบอกว่ากระเพาะปัสสาวะของผู้สูงวัยเนี่ยก็เหมือนกับแจกันแก้วเก่า ที่ถึงจะสวยงาม แต่ก็บอบบาง การที่เราเติมน้ำเข้าไปผิดเวลา แม้จะแค่นิดเดียว ก็อาจจะทำให้มันล้นออกมาได้ง่าย ๆ เลย หน้าที่ของเราก็คือการเป็นผู้ดูแลแจกันใบนี้อย่างดี อย่างทะนุถนอม เพื่อให้เขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตลอดคืนครับ เอาละครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของเวลาแล้วเนี่ย ชนิดของเครื่องดื่มก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เครื่องดื่มชนิดไหนเป็นมิตร และชนิดไหนเป็นศัตรูต่อการนอนหลับของเราบ้าง เรามาเริ่มกันที่ฝั่งศัตรูของการนอนกันก่อนเลยนะครับ เครื่องดื่มพวกนี้หลังบ่าย 3 โมงไปแล้วควรจะเลี่ยงเลยนะครับ อย่างแรกเลย กาแฟกับชาแก่ๆ โอ้โห อันนี้ตัวกระตุ้นชั้นดีเลย แอลกอฮอล์ เบียร์ พวกนี้ก็เป็นยาขับปัสสาวะโดยตรงเลยครับ หรือแม้แต่ชาสมุนไพรบางชนิดที่มีฤทธิ์ขับน้ำ และที่สำคัญเลย น้ำอัดลม ทั้งน้ำตาล ทั้งแก๊ส เข้าไปรบกวนกระเพาะปัสสาวะของเราเต็มๆ เลยครับ แล้วฝั่งที่เป็นมิตรแท้ของเราล่ะครับ มีอะไรบ้าง ง่ายๆเลยครับ น้ำอุ่น แค่จิบเล็กน้อยพอให้ร่างกายผ่อนคลาย หรือจะเป็นชาคาโมไมล์อันนี้ดีมากครับ เหมือนเป็นการช่วยกล่อมให้ระบบประสาท แล้วก็กระเพาะปัสสาวะของเราได้พักผ่อน และอีกตัวที่น่าสนใจมากๆก็คือ ชาเมล็ดฟักทองครับ ตัวนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะผ่อนคลาย ไม่บีบตัวบ่อยๆ ตอนกลางคืนครับ แล้วก็มีเคล็ดลับสำคัญอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับเครื่องดื่มที่เป็นมิตรกับเราพวกนี้เนี่ย ควรจะดื่มก่อนนอนสัก 45 นาที เพื่อให้ร่างกายได้ดูดซึม และรู้สึกผ่อนคลาย และที่สำคัญที่สุดย้ำเลยนะครับว่าห้ามลืมเด็ดขาด คือการเข้าห้องน้ำเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ก่อนที่จะล้มตัวลงนอน เพื่อเคลียร์กระเพาะปัสสาวะให้ว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เอาละครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เรามาสรุปกันดีกว่าว่านี่คือสิ่งที่เราสามารถเริ่มต้นลงมือทำได้เลยทันที ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปครับ สรุปง่ายๆ จากภาพนี้เลยนะครับ เราจะเปลี่ยนจากวิธีเดิมๆทางฝั่งซ้าย ที่ดื่มน้ำแก้วใหญ่ก่อนนอน แล้วก็ต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ มาเป็นวิธีที่ฉลาดกว่าทางฝั่งขวา คือเราจะดื่มน้ำให้เพียงพอในช่วงกลางวัน แล้วตอนกลางคืนก็แค่จิบเมื่อจำเป็นเท่านั้น เพื่อให้เราได้นอนหลับสนิท ยาวไปจนถึงเช้าเลยครับ กฎง่ายๆ เหล่านี้เราสามารถเริ่มต้นกันได้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วจะพบว่าการตื่นเช้ามาด้วยความสดใส หลังจากที่ได้นอนหลับเต็มอิ่มตลอดทั้งคืนเนี่ย มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเองได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้นอนหลับฝันดี ตื่นมาพร้อมกับพลังงานและความสุขในทุกๆเช้าเลยนะครับ
นอนไม่หลับลึก มาหาอาหารที่จะช่วยให้คุณนอนหลับสบายยิ่งขึ้นทุกคืน
ที่กลางดึกต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนลืมตาโพลงมองเพดานในความมืด รู้สึกตัวอีกที อ้าว อีกไม่กี่นาทีก็ต้องลุกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยทวงคืนการนอนหลับที่สงบสุขของเรากลับมานะครับ เป็นวิธีที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยละครับ ภาพแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ ผมว่าหลายท่านคงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยนะครับ ความรู้สึกที่การนอนของเรามันถูกขัดจังหวะซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะครับ เพราะว่ามันส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ และนี่คือความจริงที่น่ากังวลมาก ๆ เลยครับ คือการที่เรานอนหลับไม่พอเรื้อรังเนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกเพลียนะครับ แต่มันเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายมาก ๆสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปี เพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายนะครับ สมองของเราก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเหมือนกัน ลองนึกภาพตามนะครับว่าความทรงจำดีๆ หรือเรื่องสำคัญในชีวิตค่อยๆ เลือนหายไป การนอนไม่หลับเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับ กับการที่ความทรงจำของเราลดลงอย่างน่าใจหายถึง 40% แต่อย่าเพิ่งคิดว่าอาการพวกนี้เป็นเรื่องปกติตามวัยนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายของเรา และข่าวดีก็คือ เราสามารถป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้ได้ด้วยวิธีที่ง่ายมาก ๆ และน่าประหลาดใจ ซึ่งคำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในครัวของเรานี่เองครับ เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทำความรู้จักกับเหล่าผู้พิทักษ์การนอนหลับกัน นี่คือ 3 ฮีโร่จากธรรมชาติในครัวของเรา ที่จะเข้ามาช่วยกอบกู้วงจรการนอนให้กลับมาดีเหมือนเดิมครับ อย่างแรกเลย กล้วยนี่แหละครับ สุดยอดผลไม้เลย ในกล้วยมีสารสำคัญ 3 อย่างที่ทำงานประสานกันเหมือนทีมเวิร์กชั้นยอดเลยครับ อย่างแรกคือทริปโตแฟน ตัวนี้จะช่วยสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้เรารู้สึกง่วง ส่วนโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมก็เหมือนเป็นนักนวดบำบัดส่วนตัวเลยครับ ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อและระบบประสาทของเราผ่อนคลายเต็มที่แถมยังช่วยป้องกันการเป็นตะคริวตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ ต่อมาคือนมอุ่นๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี ที่จริงแล้วที่มันได้ผลก็เพราะว่าในนมมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลิวซีนครับ ซึ่งช่วยซ่อมแซมแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราหลังจากที่ใช้งานมาทั้งวัน แล้วก็ยังมีโปรตีนเคซีนที่จะค่อยๆ ปล่อยสารอาหารออกมาทำให้เรารู้สึกสงบ แล้วก็หลับได้ยาวนานตลอดทั้งคืนโดยไม่ตื่นขึ้นมากลางดึกครับ และฮีโร่ตัวสุดท้ายก็คือเมล็ดเจียครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่มักจะตื่นกลางดึก เพราะมันช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดคืน ป้องกันภาวะน้ำตาลตก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยนะครับว่าสาเหตุมาจากเรื่องนี้ เอาเลยครับ หลังจากที่เราได้รู้จักผู้พิทักษ์แล้ว เราก็ต้องมารู้จักหน้าตาของโจรที่คอยมาขโมยการนอนหลับอันมีค่าของเราไปบ้าง โดยเฉพาะสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ หลังเวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป 3 อย่างนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ อย่างแรก คาเฟอีน ร้ายกว่าที่เราคิดนะครับ เพราะมันสามารถอยู่ในร่างกายของผู้สูงวัยได้นานถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียว ทำให้สมองตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ส่วนน้ำตาลก็เหมือนการเติมน้ำมันเข้ากองไฟเลยครับ มันทำให้ระบบประสาทเราปั่นป่วน และสุดท้ายแอลกอฮอล์ถึงแม้จะรู้สึกว่าทำให้ง่วงในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วมันคือตัวการร้ายที่ทำลายวงจรการหลับลึกของเราทำให้ตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้ให้ชัดๆ นะครับ ฝั่งซ้ายคือทีมผู้พิทักษ์ที่ช่วยให้ร่างกายเราสงบ แล้วก็พร้อมที่จะพักผ่อน ส่วนฝั่งขวาคือทีมโจรที่สร้างความปั่นป่วนกระสับกระส่าย การเลือกที่ถูกต้องแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลให้กับการนอนของเราในระยะยาวเลยครับ และนี่คือไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยครับผม ผมมีสูตรลับชากล้วยมหัศจรรย์ที่ทำตามได้ทันทีคืนนี้เลย เป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่จะช่วยเปลี่ยนค่ำคืนที่กระสับกระส่าย ให้กลายเป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริงครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ความลับของการนอนหลับอาจจะซ่อนอยู่ในส่วนที่เราไม่เคยสนใจและโยนทิ้งไปตลอด ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเปลือกกล้วยนั่นเองครับ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของโพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่เข้มข้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่ 4 ขั้นตอนเท่านั้นเอง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ยุ่งยากอะไรเลย แค่ล้าง หั่น ต้ม แล้วก็กรองออกมาดื่ม รับรองว่าใครๆก็ทำตามได้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือกุญแจสำคัญเลยนะครับ คือเรื่องของเวลา ควรดื่มชานี้ตอนอุ่นๆ ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ก่อนจะเข้านอนนะครับ เพื่อให้ร่างกายมีเวลาดูดซึมแร่ธาตุสำคัญ แล้วก็ค่อยๆ ปรับตัวเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ครับ นอกจากการเลือกกินอาหารที่ถูกต้องแล้วนะครับ การสร้างบรรยากาศแล้วก็ปรับนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันก็สำคัญไม่แพ้กันเลย มันคือการสร้างเกราะป้องกันให้กับการนอนหลับของเรา เพื่อให้ทุกคืนเป็นการพักผ่อนที่มีคุณภาพสูงสุดครับ ผมชอบคำเปรียบเปรยนี้มากเลยครับว่าร่างกายของเราในวัยนี้ ก็เหมือนแจกันแก้วใบเก่าที่มีค่าและบอบบาง ถ้าเราเผลอใส่ของหนักๆ อย่างคาเฟอีน หรือน้ำตาลเข้าไป มันก็จะทำให้เกิดรอยร้าวแล้วก็แตกสลายได้ง่าย แต่ถ้าเราค่อยๆ ประคองและดูแลอย่างอ่อนโยนด้วยอาหารอุ่นๆ จากธรรมชาติ แจกันใบนี้ก็จะคงความสงบและสวยงามอยู่กับเราไปได้อีกนานแสนนานเลยครับ นอกจากเรื่องอาหารแล้ว ลองปรับอีก 2 อย่างนี้ดูนะครับ หรี่ไฟในบ้านให้สลัวลงในช่วงค่ำ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้สมองเริ่มผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน และที่สำคัญมากๆ เลยคือ วางโทรศัพท์ หรือปิดหน้าจอทุกชนิด อย่างน้อย 1 ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอเนี่ย คือตัวการสำคัญที่ขัดขวางการนอนหลับของเราเลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามไว้ให้ทุกท่านได้ลองคิดกับตัวเองนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างแรกที่จะเริ่มทำในคืนนี้ เพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้นของเรา คืออะไร ไม่ว่าจะเป็นการลองทำชากล้วยดื่มดู หรือแค่การวางโทรศัพท์ให้ไกลตัว การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เนี่ยแหละครับ คือก้าวที่สำคัญที่สุดสู่สุขภาพกายและใจที่ดีในระยะยาว ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี และตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ที่สดใสนะครับ